เฮ้ยรีบเข้าร้านดีกว่า โอ้ยหนาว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  เฮ้ย วันนี้ซื้ออะไรดี ซื้อน้ำไปดีกว่า วันนี้ต้องไปท่องสูตรคูณด้วยอ่ะ เฮ้ย แม่บอกให้มาซื้อน้ำก็ต้องไปซื้อ แม่บอกให้ท่องสูตรคูณก็ต้องท่องอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย อืมฉัน อืมเอาน้ำดีกว่า ได้มาแหละแค่นี้แหละ เฮ้ยเอาพิซซ่าด้วย ขนม เรียบร้อย จ่ายเงินขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว กลับบ้านดีกว่า อืม จักรยาน ลืม ถึงบ้านแล้ว ที่จอดรถอยู่ไหนถามแม่ดีกว่า แม่ค่ะที่จอดรถอยู่ไหนอะคะ อ๋อลูกอยู่ข้างในนะจ้าอยู่นั้นเห็นไหมจ๊ะ บ้านหลังใหม่ ไหนล่ะคะ นั่นจ้ะ ที่หนูตรงตรงไปนั่นแหละจ้ะ อ๋อนี่ไงขอบคุณค่ะ โอ้โห เฮ้ย ใหญ่มาก แม่คะ ขอบคุณค่ะขออภัยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สองเครื่องเลยต้องทำแบบนี้นะคะจะไม่เห็นตัวเองในตัวเองเหมือนของพี่นิวนะคะ แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่คะ แม่ แม่ ในนี้แม่นี่ไง เฮ้ยมันหนาวจังเลย ลูกช่วยแม่หน่อย เป็นลมดีกว่า แม่มาอยู่ในห้องแข่งทำไมฮะแม่ แม่คะแม่ลุกขึ้นก่อนสิคะ แม่ โอ้ยอะไรเนี่ย แม่ เดี๋ยวช่วยแม่ด้วย หืม ลุกขึ้นก่อนค่ะ อ๋อแม่มาแล้วจ้ะ มีอะไรจะให้แม่ช่วยหรือเปล่า เฮ้ยนั่นหนาวจริงๆ หนูขอกินอมยิ้มได้ไหมคะ ได้สิจ้ะลูกอ๋อนี่เพื่อนลูกเหรอ ใช่ค่ะ อ้าวลูกจ๊ะ นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ แม่ออกไปทำงานแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะแม่ ล็อกประตู อ่านหนังสือดีกว่า อ่านหนังสือข้างบน เดี๋ยวแต่ว่าฉัน ว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วแหละ ปิด รถก่อน หืมฉันว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆตรงโรงรถแล้วแหละ ไม่ใช่ห้องนี้สิ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ พิซซ่า เฮ้ย จากขนมหวานกลายเป็นพิซซ่า เป็นไปได้ยังไง ไอศครีม หูสีม่วง เฮ้ยชอบสีนี้อ่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยแซนเกอร์คอน after ออฟไล คอนคืออะไรเนี่ย เออเออ นี่แน่เลย เปิดดีกว่า ว้า ว้า ว้าว้า ไปแล้วว้า อะไรเนี่ย ตอนแรกมันเป็นอะไรอ่ะ ฉันว่าต้องมีอะไรตรงนี้ นี่ไง นั่นไงฉันว่าแล้วเชียว โอ้โห กล่องที่ต้องไปส่งแม่ มีความลับเหรอเนี่ย ไปอ่านหนังสือดีกว่าเดี๋ยวแม่ว่า เฮ้ยขึ้นมาข้างบนดีกว่าเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเดินเลี่ยราดสิไปหลบตัวก่อน เฮ้ยก็ฉันอยากดูบ้านเธอนี่จะอะไรนักหนาเนี่ย ขอดูแค่นี้ก็ไม่ได้ โอ้ยเธอนะ ต้องหาความลับแล้วล่ะ ในนี้มีความลับหรือเปล่า ไม่มีงั้นเหรอ เฮ้ยไม่เป็นไรช่างมันเถอะอ่านหนังสือดีกว่า ท่องสูตรคูณท่องสูตรคูณยังไงดี สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ แม่สามเล่มไหนอะ อันนี้อันนี้ สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก แม่สี่ สลับไปเรื่อยๆสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสอง สี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสองสี่เก้าสามหกสี่สิบเป็น สี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็น สี่สิบแปดเฮ้ยอะไรอะ กลับมาสีม่วง เออ ห้องน้ำห้องน้ำมีความลับมีความลับอ่า มีความลับไหมอะ แม่ห้า แม่ห้าขอให้มีความลับอ๋อ แม่บอกว่าให้ท่องถึงแม่สิบสองเลยเหรอ อืมโทรบอกแม่ได้ไหมว่าแม่ แม่คะ หนูขอถึงแค่ แม่เจ็ดได้ไหมคะ เอ่อ เอออะไรไงดี เออก็ได้จ้ะไม่เป็นไร แล้วแต่หนูเลยลูก แม่จะว่าไม่แน่กลับมาแม่พูดจริงนะคะ จริงจ้ะ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่ห้าห้าสิบห้าสิบสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหก หกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามหกหกเจ็ดสี่สองหกแปดสี่ หกเจ็ดสี่สองหกแปด หา หกแปดเอาไม่ไม่ไม่คิดใหม่หกแปดไหนดูสิ ฮิ อ้าวปัดเธอถูกแล้วนี่หกแปดสี่แปดหกเก้าห้าสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เฮ้ยอยากกินน่ะ ไม่เป็นไรเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปขี่จักรยานเล่นแล้วก็มา ฮิ กิน แม่เจ็ด เจ็ดอ๋อ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดเก้า หกสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสอง เป็นแปดสิบสี่ เย้ท่องได้แล้วหรือว่าตกเลข ถูกไหมนะ ถูกแล้วไปดีกว่า โทรบอกแม่ก่อนว่า แม่คะหนู อ่านเสร็จแล้วนะคะ ได้จ้ะ เย้เรียบร้อย หนูขอเล่น iPad ได้ไหมคะ เสร็จแล้วเล่นได้จ้ะ เย้ เปลี่ยนสีบ้านได้ไหมคะได้จ้ะเย้ อ่ะเพื่อนเข้ามาได้แม่ให้เข้ามา เล่น iPad ดีกว่า เฮ้ยแต่มันกลางคืนแล้วอดปั่นจักรยานเลยเดี๋ยวป่านนี้แม่ก็คงกลับมาแล้วสินะ อ้าวลืมไปแม่ไปต่างประเทศ โฟ ดีนะเรา โตแล้ว เราอายุสิบแปดแล้ว เข้าบ้านดีกว่าไปอาบน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง อ่างสกุชชี่ ลาสบายจังเลย ต่อไป โอ้ย ต่อไปก็ แต่งตัว เอาชุด นี่ละกัน ชุดนอนนิ่มๆ แม่ซื้อไว้ให้ โอ้ น่ารักจังเลยเรา เราว่าเราต้องเอา โอ้ย ของใหม่เต็มเลยอ่ะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ แม่คะ อะไรจ๊ะ ขอเลี้ยงหมาได้ไหมคะ เอาสิ อุ้ย น่ารักจัง ทีนี้เราก็ช่วยคนอื่นได้แล้วแหละ ใส่ถุงมือได้ไหมนะ นี่ไงติดถุงมือเอาไว้ เรียบร้อย หุยลืมตรงนี้ไปแล้ว หุยมีคุณลุงซานต้าด้วยล่ะ ขนมปังผิง แมส เอาไว้ใส่ไปพรุ่งนี้ละกันไปโรงเรียน เราอยู่กลุ่มบีนะเพื่อนๆ หุยผ้าปิดตาอยู่ไหน แต่ยังไม่นอน เปลี่ยนหน้าตาก่อนดีกว่า ฮิ ดีใจจังเลย ไปกินขนมดีกว่า พิมพ์บอกแม่ก่อนว่า แม่ แม่คะ ขอกินขนมปังผิงและไปแปรงฟันได้ไหมคะ ได้จ้า เย้ ขนมปังผิง เอ้ยไม่ใช่ แคนดี้ ว้าว เฮ้ย กินไม่ได้อ่ะ เปิดไม่เป็น เสียดายอ่ะ เฮ้ย ลุงซานต้า ส่งของขวัญมาให้ อ๋อ ดีใจจังเลย ไหนแกะสิ ว้าว iPad โอ้ตอนนั้นยังจินตนาการ ตอนนี้ได้แล้วว่าแม่บอกให้ทำ เย้ ได้ของขวัญจากซานต้าแต่ค่ะ เอ้าเพื่อนทุบรถทำไมโอ้ทำอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยไปนอนดีกว่าแม่ค่ะหนูล็อกบ้านแล้วนะคะ ได้จ้า เย้ ล็อกบ้าน ไปนอนดีกว่า เรียบร้อย เย้ ซานต้าให้ของขวัญเราแล้ว แล้วเราก็ท่องสูตรคูณเป็นด้วย พระเจ้าในตัวข้า ฮิ ไปนอนดีกว่า ถุงเท้าไว้ตรงนี้ นอน <sighs> ตื่นดีกว่า ไม่อยากนอนอ่ะ ขี้เกียจนอน <laughs> เพื่อนน่าจะขโมยตังค์หลายรอบแล้วนะ เธอขโมยได้ ฉันก็มี เพราะว่าฉันรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐีตัวน้อย ฉันเกิดมาฉันก็รวยเลย <laughs> แปรงฟันล้างหน้าดีกว่า หน้าเละหมดแล้ว แต่งตัว ดีกว่า เสื้อผ้าอันไหน อันนี้แล้วกัน อ่ะ ครู ครูคะวันนี้ใส่ชุดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้า อืม เย้ แต่งตัวเสร็จพอดี เปิดไฟ ว้าหกโมง ซานต้า เย้ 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 ขอบคุณมากค่ะ เอาไปโรงเรียนกันจ้ะเพื่อน ว้าว ได้ของขวัญมา เต็มเลย เย้ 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 ต้อนรับวันซานตาคลอส ว่างตึ๊บ โอเค ชี ซานต้าทำอะไรเนี่ย อะไรของซานต้า พูดมั่วซั่ว ไปดีกว่า ไฟจะบ้าน ปั่นจักรยานกัน ปั่นปั่นจักรยาน โรงเรียนอยู่ใกล้ๆ หู ต้นไม้สีขาว เฮ้ ฟิว Student ฉันคือ student นักเรียน โอ้โห ไฟมืดขนาดนี้ ใครจะไปเรียนได้จ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋าปิดไฟทำไมเนี่ย เฮ้ย จ๊ะจ๋านี่นะ ปิดไฟ เฮ้ย เขาจัดแบบไหนก็จัดแบบนั้นสิจ๊ะ สิยะจ๊ะจ๋า เฮ้ย ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เรียบร้อย อุ๊ย ลืมล้างมือ เสร็จแล้วเช็ด วันนี้เป็นวันที่ไม่ต้องเรียนสบายสบาย เล่นกินเรียนนิดหน่อย ก็จบแล้ว วันนี้เป็นวันดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฉันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ โบย่า สวัสดีค่ะ